สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว Socialcam แล้วก็ Facebook ทุกๆคนนะคะ วันนี้ก็จะมาไขข้อที่แบบว่า เรื่องการพอกผิวนะคะ ที่พอกยังไงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะมาพอกให้ดูนะคะ ให้ลองข้างหนึ่งก่อนนะคะ แล้วก็ ตบๆไปนะคะ ตบไปด้วยก็ถูไปด้วยเนาะใช่ปะ นี่ไงขนาดแค่นี้ยังโอเค แต่มันเหนียวเหนอะหนะนะคะ ต้องใช้แป้งด้วยนะคะไม่เช่นนั้นจะแบบว่า เหนียวเวอร์อะ นี่นะคะนี่เห็นไหมล่ะ ความแตกต่างที่เห็นได้ชัดเจนมากเลยนะคะ ดูในนี้ไม่อาจจะไม่ค่อยขาวนะแต่ว่า ของจริงค่ะมันไม่ได้เอามาอย่างเงี้ย ขาวว้าวขาวเวอร์ เวอร์เวอร์สุดเวอร์เวอร์เลยอะค่ะ เดี๋ยวเราจะมาพอกทั้งตัวเลยนะคะ เพราะว่าป้อนมาช่วยพอกหน่อยได้ปะคะ มันตกลงไปอย่างนี้นะ ไม่ต้องกลัวเปลืองนะมันมันไม่แพงมากหรอก ซื้อใหม่ได้นะคะ หลอดหนึ่งใช้ได้ประมาณ ถ้าคนใช้เยอะก็ประมาณ ประมาณกี่วันดีอ่ะเจ็ดวันถึงไหมอ่ะ
สองว่า
สองวันหรอ เวอร์ไปละ
ไม่น้องก็รอเที่ยงคืน
พอกลงไปอย่างนี้นะคะเหมือนเราแบบว่า มันจะมืดไปไหมคะ เปิดไฟอันนี้เลยดวงนี้เลยนะคะนี่ดู ขาวเวอร์เนาะเดี๋ยวมันจะจางไปเยอะนะคะเพราะว่า ตอนนี้มันยังขาวอ่ะ ขาวน่ากลัวค่ะมันพี ถูเข้าไปเลยค่ะ ข้างหลังไม่ต้องถูก็ได้นะ เพราะว่า กัสเป็นไม่ถูนะคะเพราะว่า มันจะทำให้สิวขึ้นคนแพ้ด้วย
อ๋อนี่ครีมนี้เลยใช่ไหมที่จะลงเธอลง
ใช่ค่ะครีมนี้เลยค่ะคุณพี่สามารถค่ะสามารถ
ไอ้นั่นหลอดหน้านะ
ค่ะหลอดสีดำนะ ก็ใช้ดีเลยบอกต่อนะไม่ได้เป็นแม่ค้ามาขายของนะคะแต่ว่า กัดเบนชัยไงใช้ดีไง ก็เลยมาบอกต่อเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆได้แบบว่าสวยงาม
นี่ลงกลายเป็นคนคนละผิวเลยแบบว่า
ผิวหน้าดำ
ลงแปลนะคะเผื่อยกรักแร้มาพี่น้องรักแร้ดำปีไม่ได้จริงๆนะคะ มีความสุขยิ่งกุย
มันนานไป
ไม่แต่มันจะซีดกว่านี้ไง ใช่มันจะจางไปกว่านี้ ตอนนี้มันยังดูวอกอยู่
ซึ่งเล็กไหลเปล่า ข่าวที่ไหนอ่ะ ข่าวที่หน้า แต่พอพอตอนโทรเห็นขาวแล้วพอวิ่งเข้ามาเอ้าทำไมหลังเบสเป็นสีครับ
เถียงกันตลอดเลยนะคะ อุ้ย นี่นะคะ เราจะลงแป้งด้วยนะคะ มีแป้ง ลงแค่นี้นะคะ ถ้าเป็นใส่ชุดคลุมยาวก็ไม่ต้องลงขาได้ แต่นี้โชว์ไงใส่ขาสั้นบ้างขายาวบ้างก็ต้องลงนะคะ เดี๋ยวถ้าไงก็มาให้ดูกันแค่นี้นะคะ นี่ค่ะขาวขึ้นนะ แต่ว่าดูกล้องในกล้องมันไม่ขาวว่าไฟมันเป็นยังไงไม่รู้อะค่ะ แต่ว่าในความจริงขาวมากลองเอาปอนเอาสีผิวมา มันไม่น่าไปเป็นไร ดู มันไม่เห็นนะดูสิคะ ผิวเท่ากันแต่ว่าทำให้เราขาวขึ้นได้ โอเคนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย มัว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  ไปละ